นี่แกงอะไรครับ
แกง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 หอยนางรมจ้า
อ๋อแกงหอยนางรมนะฮะ
แกงเผ็ดพี่แกงเผ็ดจ้า
แกงเผ็ดหอยนางรมนะครับ สวัสดีน้องแจงครับ วันนี้ไปดูบอลป่ะครับ มีบอลเอ่อมาเตะกันที่ประจวบนะวันนี้นะเมืองทองกับประจวบ เอฟ ซี นะ สวัสดีทันชนันชนอนนะฮะ
ชนน
<laughs> ได้ข่าวว่ามีคนติดตามมีรายได้แล้วนะฮะดีใจด้วยนะครับ
อ่าอีกทีจ้า
ดีชิมเลย
ได้ไหมจ๊ะ
ยำหอยแครง
เปรี้ยวนะ ถูกใจไหมคะรสชาติ
รสชาติถูกใจ ราคาถูกคอ
วันนี้ปูม้ามีสองกระบะแน่น
สองกระบาทเลย
ๆใช่ค่ะ ปูม้าไม่เผ็ดไม่ล้าใช่ไหมจ๊ะ
มีแต่ตัวเมียนะเลือกตัวเมียมาส่วนใหญ่นะ วันนี้ไม่มีไข่ปลานะครับ
วันนี้ไม่มีไข่ปลาไม่มีไข่แดง
อุ้ยไอ้น้ำน้ำยำหมดไปเยอะแล้วแสดงว่าขายได้เยอะแล้วเนี่ยขายตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
วันนี้ออกมาเร็วแล้ววันนี้ออกมาเร็ว
กี่โมงอ่ะ
ยังไม่ยังไม่หกโมงเลย
เฮ้ยจริงเหรอโอ้ยน่าเราโอ้ยหมดไปเยอะแล้วอ่ะ ปกติแล้วออกมานึกว่าหกโมงนะฮะวันนี้มาเร็วนะ ขายไปได้เยอะแล้ว
เดี๋ยวจะพยายามปรับเวลาขึ้นแล้วไง
เออดีแล้วดีแล้วดีแล้วบางคนเข้ามาไกลเขาก็อยากจะ เอากี่โมงกันแน่ทีนี้จะได้บอกเขาถูก เอาห้าโมงไหม
ก็คือจะพยายามปรับให้เร็วขึ้น
ห้าโมงได้ไหมครับ
จะพยายามปรับค่อยๆเลื่อนมาให้เร็วขึ้นทำของให้เร็วขึ้น
อ่าอ่าอ่า ครับ ประมาณห้าโมงนะฮะป้ากบจะตื่นเร็วขึ้นนะฮะประมาณห้าโมงนะ ปกติป้ากบไม่ได้นอนนะเขาทำงานตลอดนะฮะ <laughs>
ขอบคุณนะจ๊ะ
ขอบคุณนะครับ
อาจารย์ปอมไหม อ่ะชิมก่อนจ้ะ
ชิมก่อนนะครับชิมก่อน
ได้ไหมคะชิมก่อนด้านล่างเลยเลยจ้ะ
กินด้านล่างได้เลยครับ
โห ทะลักเลยอะ
อย่างนี้เปิดไข่ อ๋อครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามชมแล้วก็กดติดตามนะครับ
แกงแล้วผมสักโปะเนี่ย
กดติดตามยังพี่เฮ้ยยังเลยครับ ติดตามแล้วนะ มันจะมีแบบกด subscribe นะกดติดตามอ่ะนะ แล้วก็อย่ากดข้ามโฆษณานะ โฆษณาพยายามดูหน่อยนะครับ
นิดนึง
นิดนึงนิดนึง้
โอ ย
สนับสนุนด้วยขอขอภาพหน่อย โอเคครับ ได้ไหมได้ไหม ต้องยกนี้ไว้เหรอ วาง ช่วยจับด้วยอ่า ทำไมปูมันออกน้ำเหรอปูมีน้ำเหรอ
นี่
เฮ้ยได้สองตัวเลย
ให้ไข่สองตัวเลย
ครับ เรามาคนเดียวเหรอครับ
มาจากไหนคะ
มาคนเดียว กทมกทม
อ๋อ
เขามากินยำคุณจานเดียวนั่งรถมาประมาณสามพันบาท
ไข่เอามาทำทำดี แดงปั้นเลย
โอ้ใช่ใช่โอ้ซูมซูมซูม
ธรรมดาไปเนาะกูบ่าเนาะ
เฮ้ยประกบนี้เขาเลือกเลือกปูไข่เป็นนะ เขาจะคัดนะฮะเขาไม่ได้ฉีดเข้าไปนะมันเป็น
ไม่ฉีกค่ะไม่มีเครื่องฉีกค่ะ
ไม่มีเครื่องฉีดไข่นะเป็นไข่ธรรมชาติ
จากตรงใจใจได้จ้า ไข่ติดเนื้อเลยอะ
อือฮึ ไข่ติดเนื้อไข่ติดเนื้อ สำหรับคนที่จะเรียนน้ำหลักสูตรน้ำยำนะฮะ น้ำยำหลักร้อยนะฮะสามารถเรียนได้นะครับที่บ้านน้ำยำ ดอทคอม นะฮะ เข้าไปในเพจ ได้นะครับบ้านน้ำยำ ดอทคอม หรือ search ที่ Google นะฮะเป็น
ดูพริกดิ
เมนูยำหลักร้อยอันอะไรนะครับอ๋อหมดไปโหลนึงแล้วโอ้โหผมมาช้าไปนิดนึง
หมดไปแล้ว เหลือหมดไปถุงนึงแล้ว
เออวันนี้ขายดีนะ สามประกบนะฮะ มันจะมีอ่าเป็นเหมือนกับภาพนิ่งนะที่เป็น คล้ายๆน้ำบัตรนะฮะ
ได้ค่ะ
คล้ายๆน้ำบัตรที่ อยู่ก่อนเข้าคลิปนะฮะจะเจอนะครับ มีทั้ง Facebook มีทั้ง ไลน์ มีทั้ง
ขอบคุณค่ะ
เว็บไซต์นะมีครบนะเข้าไปดูได้นะครับ ปูมาเนื้อแน่นไม่ผิดหวังเพราะฉะนั้นเอาเลยครับหอยแครง
เอา ปูม้า
ไม่ผิดหวังแน่นอนจ้า
ปูม้าหอยแครงแล้วก็กุ้ง กุ้งกุ้งมีละกัน
กุ้งสุก
ค่ะ
ปูม้าหอยแครงกุ้งสุกถุงหนึ่ง
ใช่
ปลาร้าไหมจ๊ะ
ปลาร้าด้วยค่ะ
เผ็ดไหม
เอาเผ็ดเผ็ดกลาง
เผ็ดกลางเผ็ดกลาง รอได้ เผ็ดกลางรอได้
เจอตัวจริงสักทีดูแต่ในยูทูบ
อ๋อดูจนใน YouTube นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ตัวจริงเป็นไงฮะยิ่งกว่าใน YouTube อีกอ๋อไม่ใช่ครับสวยครับ ชอบดูคนไหน
มาจากไหนคะ
สมุทรปราการ
สมุทรปราการ
ชอบดูคนไหนชอบดูคนไหนคนนี้เหรอดูคนนู้น ฮะ ดูคนไหนอ่ะ
อ่ะชิมก่อนจ้ะ
มาจากสมุทรปราการนะฮะ
เป็นไง
ได้แล้วเปลี่ยน
ทิ้งด้านล่างเลยค่ะผิดหวังไหมรสชาติ
เพิ่มบอกได้นะจะเอาอีกเปรี้ยวหวานมันเค็มเฮ้ยมันไม่มี มีไข่อีกแล้ว ไข่แซ่บเวอร์
ให้วันนี้ให้สองโต๊ะลูกค้าให้สองโต๊ะเลยอ่ะ
สองตัวเลย ปูม้าไข่แซ่บเวอร์ ประกบเลือกแต่ตัวเมียมานะฮะ นี่เป็นไง สวยไหมเลิศ
ไข่ ชอบไข่ไหม ไม่เอาไข่ใช่ไหม <laughs>
ไข่ทิ้งไปเอาไข่เอาไข่ทิ้งไปเลย อ๋อ
แล้วก็นี่
อ๋อ มีเหมือนกันโอเค
เนื้อยังบุบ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 
จริงเหรอ
อืม ดูเนื้อดิ
อืม เนื้อต่ำเนื้อต่ำ
สองร้อยห้าสิบจ้า
ยำรวมมีปูม้าด้วยสองร้อยสิบ จ่ายกับน้องแจงได้นะครับ หาบินต่อไปเลย
ของตัวเองไม่ล้าเผ็ดน้อยหอยแครงนะ
เผ็ดน้อยหอยแครงไม่ล้า ไม่มีใส่แว่นตาดำด้วยเหรอ
ไม่ล้าเผ็ดน้อยหอยแครง
ฮะกลัวแดดเหรอ กลัวตาเสียเหรอ
เอาจานโฟมไหมจ้าจานโฟมบอกได้เลยนะคะ
ถ่ายรูป โทรศัพท์มีบนรถ
อ่ะ
ขอโฟมกับช้อนด้วยได้ไหม
ได้จ้าได้ไหม แซ่บไหมวันนั้นไปแซ่บไหม <laughs> ลูกค้าประจำวันนี้ลูกค้าประจำ
ลูกค้าประจำเหรอ เขาจะกินทุกร้านเหรอสองคนเนี่ย อ๋อร้านนี้ร้านเดียวนะ
มาแถมให้เลย
มั่นใจมั่นใจ มั่นใจมาก
ประกบนางชอบแถมประกอบซื้อมาไว้แถมนะคะไม่ได้ไว้ขาย
ไม่เคยได้ขายเลย ใครจะสี่แยกประจวบจ้าเข้า Google Map แล้วก็ search คำว่าร้านป้ากบสามแซ่บหรือไม่ก็ป้ากบอบมันก็จะขึ้นทั้งสองชื่อนะคะ ได้ค่ะ
อ่าก็ถ่ายรูปหน่อย
ขอบคุณค่ะ
มาค่ะมา
ไปป่ะเขิน
มาเข้ามาเร็วเข้ามาต้องเคยเข้ามาเร็ว
ไม่เอาเขิน
ไปป่ะ
มาเร็วมาเร็ว
ไม่เอาไม่เป็นไรค่ะขอบคุณค่ะ
ลูกค้าท่านใดต้องการยำประกบนะคะสั่งได้
ขอบคุณนะจ้า
ที่เฟซบุ๊กของประกบนะคะเดี๋ยวจะขึ้นเฟซ
ขอบคุณนะจ้าจ๊าบ
อ่า ร้าน
อะไรนะ
ไข่ทุกตัว
ประกบ
ขายทุกตัว
ใช่
อือฮึ ไหนโอ้
เนี่ยไข่ทุกตัว
ไข่ทุกตัวเลย
เนี่ย
ประกบเลือกเป็นนะ
ไข่
อ๋อเคาะเคาะอันนี้ไม่
อันนี้ไม่ไข่
ใช่
ไข่
เนี่ยเห็นไหม
ขอรู้เลยนะ ชำนาญ
ชำนาญว่าไข่ก็
ชำนาญเรื่องไข่
อันนี้ไข่
ชำนาญแล้ว
ชำนาญการพิเศษ
อันนี้ไข่อันนี้
อันนี้ไข่อันนี้ไข่
ไม่ไข่โป่ง
อันนี้ไม่ไข่
อุ้ย มองความแม่นนะมีความแม่นนะ
<laughs>
แล้วประกบนี่ไข่ไม่ไข่
ไม่ไข่ค่ะไข่ตัดทิ้งแล้วค่ะ
ไม่จริงอะ
<laughs>
ไข่ปลาอีเซียวไม่มีนะวันนี้นะ
คาบาเซลจะจะมี เดี๋ยวก่อนนะ
มีวันไหน
วันนี้วันวันนี้วันอะไร วันจันทร์
วันนี้วันอาทิตย์
อาทิตย์
อาทิตย์เดี๋ยวไม่แน่เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้จะลองโทรถามเขา
อ่าอ่าโทรถาม
ไข่ปลา
ใช่
อ่ะแล้วประจวบไม่มีเหรอบ้านเราไม่มีเหรอประจวบมี
ไข่ปลาเรียวเซียว นางกำลังศึกษาหาทางซื้อไข่หมึกอยู่
นะ
เผ็ดน้อย
ปูม้าเผ็ดน้อยปลาร้าไหม
แล้วก็ปลาร้าแล้วก็กุ้งกุ้งสด
ปลาร้านะ สองถุงเนาะ
ครับ
ยำปูม้าเผ็ดน้อย
อย่าง
ปลาร้าได้ ปลาร้าได้ใช่ไหม
ครับ
ปลาร้าได้นะครับ เอาแซ่บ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 
อันนี้ลูกค้าโทรมาตั้งแต่เมื่อวานใช่ไหม
ครับ
เมื่อวานประกบยังอยู่นครปฐมเลยที่โทรมา
ตอนโทรไปอยู่ผมบอกอยู่บางแสน
เอาเมื่อวานไม่ได้ขายเหรอ
หยุดสองวัน
จริงเหรอนี่ประกบเพิ่งมาขายเหรอ
ใช่เพิ่งมาขายวันนี้
โอ้โชคดีนะเนี่ยเออโชคดีครับมาเจอพอดีเลย
เอารสชาติอะไรเพิ่มเติมบอกได้เลยนะคะ
ทำไม
ไปเที่ยวอะไรมาไปเที่ยวไหนมา
ได้ไหม
ประกบดื้อไปเที่ยวมาใช่ไหม
ไปบางแสนไปธุระมา
แอบหนีเที่ยวใช่ไหมเดี๋ยวนี้เที่ยวเก่งนะรู้สึกนะตั้งแต่ขับรถเป็นเนี่ย
อืมเนี่ย
เมื่อก่อนเขาไปไหนไม่เป็นเราเข้าเราขับรถไม่เป็น เดี๋ยวนี้เขาไปหมดแล้ว ยำผู้มาอ่ะตัวไข่ตัวไข่ ไข่ไหมไข่ไหม โอ้ เลิศ แบตก็จะหมดแล้วครับโอ้
กระจ้า
มันเลิศ
อืม
อ่าอ่าไข่
ไข่แบบชอบกินไข่ไหม
ไข่เด้งไข่เด้ง
ชอบ
ไข่ไข่ไม่ต้องเอาก็ได้เอาแต่เนื้อมันเอาไข่ทิ้งไป
นี่
ฮะ <laughs>
มันหนูเลยอะ <laughs>
สวัสดีครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าอามี่แป๊บลืมลืมอะไรลืมตา แล้วก็กุ้งสดนะจ๊ะตัวเอง
กุ้งสดกุ้งสด สั่งได้เลยนะครับ อันนี้ลูกค้าประจำนะฮะ
สวัสดีค่ะ ทุกทุกคนนะคะ เอาจานโฟมบอกได้เลยนะคะ
จานโฟมจานแบ่ง
อ่ะ เผ็ดไปบอกได้นะ ได้ไหมแซ่บรสชาติเป็นไงถูกใจไหม
กุ้งหมดแล้ว รสชาติถูกใจ
สั่งได้เลยเองมา มาแล้ว
สั่งได้เลยครับ
ไข่แคงปลาร้าไหม เผ็ดไหม
หอยแครงปลาร้าเผ็ด
ขอบคุณค่ะ พี่บอลทีขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะมีโอกาสแวะมาใหม่นะ
ครับ
อ่ะเพลง
<coughs> อย่าลืมนะครับสำหรับคนที่อยากเรียนสูตรน้ำยำนะฮะ บ้านน้ำยำ ดอทคอม นะฮะเป็นน้ำยำครอบจักรวาลหลากหลายสูตรนะฮะ
เอาอะไรเพิ่มเติมบอกได้เลยนะ
สามารถเรียนแล้วก็ นำมาประยุกต์
ทิ้งด้านล่างได้เลยจ้ะ
ใช้ ที่บ้านได้แล้วก็อาจจะนำมาเปิดร้านได้เลยนะครับ
ไข่แคงอย่างเดียวนะ
หลักสูตรราคาหลักร้อยนะฮะไม่ถึงพันแน่นอนครับ
ข้าวโพดมะม่วงเนาะ
เข้าไปดูได้นะครับที่เพจนะฮะด้านลิงก์ด้านล่างครับ แปดสิบบาท สั่งได้เลยครับ
ไข่แดงไข่วันนี้ไม่มีแต่ปูม้าบอกเลยว่าปูม้าวันนี้ฉ่ำมีไข่แน่นๆ
อ่านเลยครับอะไรเอ่ย ปูม้าหอยแครง ปูม้าหอยแครง
ปูม้าหอยแครง กุ้งปูจืดปูม่วงไม่ล้าเผ็ดไหมจ๊ะ เผ็ดไหม ขอบคุณนะคะ ถุงเดียวเนาะ นี่ชั้นด้านล่างเลยนะจ๊ะ
โอเคแล้วค่ะ
ถูกใจนะจ๊ะเอารสชาติถูกใจนะ
<coughs>
อืม ใช่ไหม
อืมไม่ใหญ่